แล้วสำหรับใครหลายคนที่ถามว่าเมื่อไหร่จะแจกของขวัญวันปีใหม่ใช่ไหม ผมขออภัยนิดนึงครับเราจะแจกกันในวันอาทิตย์นี้นะครับผมซึ่งวันอาทิตย์นี้มันตรงกับวันเกิดของผมพอดีเลย คือถามว่าผมตื่นเต้นไหมมันก็เป็นอีกปีนึงนะครับผมที่เราจะมีอายุเยอะขึ้นนะไม่รู้จะดีใจไปทำไมเนาะแต่ก็นะนานๆจะมีวันของเราสักทีนึงเนาะก็ดีใจนะครับผม <laughs> ส่วนถ้าใครนะครับอยากจะให้ของขวัญวันเกิดกับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งที่อยู่ไว้ด้านล่างนะครับเราจะมาเปิดกันในวันวาเลนไทน์หรือว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์ซึ่งมันเป็นวันแห่งความรักเราจะมา unboxing กันทั้งหมดเลยสำหรับใครมีอะไรที่อยากจะส่งให้กับพวกเรานะครับนี่อาจจะเป็นครั้งเดียวที่เราจะเปิดรับนะเพราะว่าครั้งหน้าถ้าเราแจ้งที่อยู่ไปไม่รู้ว่ารัฐบาลต้องการตัวเราขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมารีวิวอวตารที่เกี่ยวข้องกับ Merry Christmas ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับวันเกิดกูเลย
และฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนจักรยานขี่เองไม่ดี
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Hero of Newerth นะฮะกับผมอเล็กศักดิ์ครับผมรับหน้าที่บรรยายของคุณต้นครับกับซีรีส์อวตารกูมี <laughs> อวตารกูมีในวันนี้นะครับผมมากับอวตารที่สวยสดงดงามนะครับผมอย่างโซสติลเลอร์นะฮะ เอ้ยมึงอยู่ไหนนี่
ยังยัง
ไม่เอาไม่เอามันมีขวดมันมีขวด มันจะฆ่ากูแตกอยู่แล้วอืม เออแหยบไปทีนึงแหยบแหยบไปสองทีแหยบไปแหยบไป แหม เอามาเอาแหนบมาถอนขนมาหน่อยดิไอเด็กเนี่ยมันเล่นเราเอามามัดมาทีสวยครับผมช็อตนี้ฮะ
โอ้โหเพื่อนเรามาพอดีว่ะดูจังหวะดูจังหวะ
โอ้ย มา มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่ได้ดูเหมือนกัน
โอ้โห กำลังตั้งใจในการเวฟอยู่นะครับผมคุณผู้ชมฮะ เอาฮะแล้ววันนี้นะครับผมเราก็ มากับ Xmas นะครับผมมันเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองนะครับผมในต่างชาตินะฮะคือเทศกาลคริสต์มาสนั่นแหละครับผมอยู่ในช่วงของตุลาคมปี สองพันสิบหก นะครับผมเปิดขายครั้งแรกนะฮะบอกได้คำเดียวว่าสวยสดงดงามมากๆนะเอาแล้วมาอีกแล้วที่เก่าเวลาเดิมนะฮะเรียบร้อย เด็กมันขัดขืนว่ะ เด็กมันขัดขืนครับผมแม่นึกว่าเรียบร้อยไปแล้วนะเนี่ย ครับผมสำหรับอวตารตัวนี้นะฮะบอกได้คำเดียวนะครับผม คือ ถ้าใครไม่ใช่สายเปย์ไม่ใช่สายเปย์ตัวจริงจะไม่สามารถมีได้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ถึง สี่พัน โกลคอยนะครับผมโอ้โหเยอะมากฮะสำหรับกว่าจะได้ตัวนี้นะฮะ นี่คือ skill ศาสตร์มั่วหรืออะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่กดผิดกดผิด
อ๋อ อือ โอเคเราก็จะกลับบ้านแล้วนะฮะตอนนี้นะ rune ไม่มีก็ต้องกลับบ้านนะโอ้โหน่าเศร้ามาก ก็สำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะมารีวิวจัดเต็มนะครับผมว่าแต่ละตัวนะครับผมว่ามันเป็น มันมีดียังไงนะแล้วมันทำไมถึงควรค่าแก่การสะสมไว้นะฮะ โอ้ดูช็อตนี้ก่อนดีกว่าครับผมแอคเคิร์ดวิ่งไล่ครับผมแล้วมาสอาร์มหนีไปได้ครับผมทางด้านของเอาคอร์เต็ดดิไซเปิลรู้สึกว่าแอคเคิร์ดน่าจะไม่มี ulti แล้วหันกลับมาช่วยช่วยกันตีโอ้โหแล้วระเบิดครับผมเกาะช็อตนี้ฮะ แตกหนึ่งครับผม สวยพี่สวยล้อเล่นฮะ เราไปดูฮีโร่ดีกว่าก่อนที่เราจะรีบไป ดูตรงนี้นะครับผมก็มีโซซิสนะครับผมมี แม็กมัดนะครับผมมีทางด้านของแบ็กสมิธนะครับโอ้ทีมเราเวทเยอะนะฮะแบบนี้ อีกทีมนึงชังกันเฮดทีนึงจบเลยนะฮะ มีแอคเคิร์ดครับผมเป็นแท้งนะแบ็กสมิธเป็นแท้งครับผมแม็กมัดเป็นตัวที่เอาไว้เดินเกมนะครับผมแล้วก็มีเป็นมาสเตอร์อาร์มกับตัวเรานะเป็น carry นะฮะคู่กันครับผม อ่าคู่กันที่เอาไว้วาดรูประบายสีอะไรเงี้ยแล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะ
อืมมันคู่กัน
อันไหนไม่ดีก็ตัดออกนะครับคุณผู้ชม
เออ
อันนั้นมันคู่กัน เอาครับสำหรับอีกทีมนึงนะก็มีโนแมดเป็น carry คอร์เต็เป็น carry ผมเบอร์เซอร์เกอร์เป็น carry มังกี้คิงเป็น carry นะครับผมและวิสเลเยอร์เป็นตัว gank นะฮะ โอ้โห เยอะนะ carry ทีมนึงเยอะพอสมควรเลยฮะ คือเรามาพูดถึงเรื่องของ skill เจ้าตัวนี้กันดีกว่านะ skill หนึ่งก็เป็น wave นะครับผมใกล้กลางไกลนะนี่ครับผมไกลฮะกลางครับผมแล้วก็แบบมีแบบระยะแบบเผาขนหนึ่งอันนะฮะ เรียกได้ว่าดูครับผม คือ ตอนเนี้ยมันอาจจะยังไม่เห็นผลเท่าไหร่นะเรื่องของ wave อะไรเงี้ยมันยังไม่ค่อยแรงนะต้องรอแบบสักที่เรา โหดๆก่อนอ่ะอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะคุณผู้ชม อือหือเจ็บว่ะ บอกได้คำเดียวว่าเจ็บเจ็บใจตรงที่มานายังไม่เต็มแล้วคลิปตีเนี่ยแหละแม่ ทีมเรานี่ถือว่าดีอยู่นะครับผมสี่ต่อหกนะฮะนำอยู่สองตัวนะครับผมเอาห้าต่อหกแล้วฮะน่าจะใกล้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 ไม่ค่อยดีแล้วฮะหกต่อหกไปเลยดิไหนๆก็ไหนๆละ ล้อเล่นนะครับผมล้อเล่น
<laughs> เหลือกูคนเดียวแล้วตอนเนี้ย
ล้อเล่น เอ้ยได้ว่ะได้คืนมาหนึ่ง นี่ครับผม step การฟาร์มก็เป็นประมาณนี้นะฮะเราจะตีเสร็จแล้วเราวิ่งหนีเลยฮะ skill เข้าจังหวะเสร็จครับผมแล้วเราก็หนีเลยฮะ
มาคอเตอร์คีย์ละเจ็ดนาที
อ่า โอ้โหแล้ว แบบนี้นะครับผมเราดูเรื่องของ skill ดีกว่า skill ใกล้กลางไกลของเรานะครับคือ คิว ดับเบิลยู อี นะฮะก็ใกล้กลางไกลอย่างที่ผมบอกเลยครับผมมันคือ skill หนึ่งทั้งหมดนะฮะส่วน skill สองเนี่ยมันเป็น skill ที่เราจะสามารถ เก็บซับนะครับผมดูดซับพลังของวิญญาณไว้นะฮะเอามาไว้ใกล้กับตัวเราซึ่งเมื่อวิญญาณเยอะเมื่อไหร่ครับผมจะกลายร่างเป็นนกออกนะฮะ
เออ
บ้าเลยที่ผายมึงก็แก้ให้กู
ไป
มันจะตีแรงมึงจะมาเออได้ไงล่ะ
เออกูก็รอรอรอฟังอยู่
skill สองเมื่อเรามีวิญญาณเยอะนะครับผมวิญญาณได้เก็บจากการที่เราลัด creep หรือฟาร์มฟาร์มฮีโร่นะครับคุณผู้ชมโอ้โห เนี่ยคุณผู้ชมดูครับแปดนาที ตัวนี้ได้ creep ไปทั้งหมดเอ่อเจ็ดสิบสี่ตัวนะครับผมเนี่ยกำลังจะเจ็ดสิบห้านะ เนี่ยเจ็ดสิบห้าตัวนะครับมันเยอะมากอ่ะ คือผมไม่รู้นะปกติเราต้องฟาร์ม creep เป็นคนละกี่ตัวนะฮะแต่สำหรับผมนะครับผมเจ็ดสิบห้าตัวนี้คือประมาณเกมนึงฮะพอแล้วครับผมขี้เกียจฟาร์มเรามันสายปะทะนะคุณผู้ชม เออฟาร์ม creep อะไรเยอะแยะแต่ถ้าใครอยากเล่นตัวนี้เก่งจำเป็นต้องฟาร์ม creep แม่นๆเหมือนกันนะแล้วเข้ามาผมปั่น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 แล้วละลายไปครับผมตบไปหนึ่งครับผมช็อตนี้หายไปสองฮะ เอาแล้วลาวเอาแล้วลาว เอาแล้วลาวเริ่มพังงาดแล้วลาว นี่นะครับ คือความรุนแรงของ skill ulti เรานะฮะคือการหมุนๆนะครับผมแล้วก็เออเวียนหัวเสร็จปุ๊บวิญญาณออกจากร่างนะแล้วก็โดนเข้าสิง บ้าดิ เราจะระเบิดพลังวิญญาณที่เรานั้นได้สะสมมานะฮะ กระจายออกรอบตัวเราเพื่อสร้าง damage นะครับผมส่วน skill สามนี่เป็น skill ที่ทำให้ทีมเรานะครับผมเออทำให้อีกทีมหนึ่งโดนลดเกราะเนาะประมาณนั้นฮะเมื่ออยู่ในระยะนะ
แล้วก็เป็นออร่าฮะ
ใช่ก็ไม่ค่อยโหดหรอกพอทำตรง มันก็เลยไม่ค่อยต้อง up นะฮะ เรามาเน้นเป็นหนึ่งกับเออหนึ่งกับ ulti ดีกว่าหนึ่งกับสองนะขออภัยมาถึงต้อง up สองเรานำก่อนนะฮะเพื่อจะเก็บวิญญาณนะ โอเค แม่ ดูดู skill นะครับคุณผู้ชมครับเป็นเหมือน พายุหมอกควันนะผมโอ้โห stun แบบนี้ไม่โอ้ยกลับเลยครับผม อ้ามันอยากจะลองกับเรามันฟาดมันฟาดฟันมันฟาดฟันอู้ดูดูครับผมตัวปลอมฮะแล้วช็อตนี้ พี เค มาดักหน้าแล้ว wave หนึ่งทีอันแน่รู้ทันโอ้โหแล้วมันจุกหลบ โอ้โห
นิดนึง
มันหยุดเดิน
มันหยุดนั่นเลยเห็นแล้วเราตัวปลอมติด
อ้าว ละลายดิครับแบบนี้ยังได้อยู่แม็กคัตมา stun สวยนะ เอาครับผมเรามาดู skill กันดีกว่านะคุณผู้ชมครับเผื่อใครอยากจะได้เป็นพิเศษนะครับผมก็ skill ของมันนะครับมันเป็น skill ที่เหมือนจะเป็นพายุเป็นเป็นเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ
ตัวเวลา ulti นะแต่ว่า skill หนึ่งนี่จะเป็นแบบ
หิมะหิมะนะ
เขียวๆเดี๋ยวให้ เออ
หิมะดิมันดูแบบหิมะป่ะเฮ้อหิมะหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ย
อือหือมันเป็นเหมือนแบบหิมะนะครับผมเวลาที่เราตีนะฮะ
เออ
คือมันเป็นหมอกหมอกขาวๆนะครับไม่รู้หิมะหรือหมอกควันหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ไปใส่หน้ากากเล่นเกมกันที่คนรอเล่นนะครับผม
ฉีดน้ำหน้าบ้านอย่างนี้ช่วยไหมฮะ
เออฉีดน้ำหน้าบ้าน <laughs> ไม่อย่าทำเหมือนประเทศเคนยาได้ไหมโถ่เอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริงๆเลย นี่เรา stack creep ฟาร์มไปก่อนฮะ
Prepare yourself for a Yuletide.
อื้อ นี่ เราจะเอาสองกองนะครับผมเราต้องพยายามรีบทำเกมนะครับผมทำไงก็ได้ให้เราเกิดมากที่สุดนะฮะต่อให้เราไม่ได้ kill นะครับผมเราก็ควรที่จะได้ พี เค แล้วนะตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ได้แค่ได้ พี เค นะเรากำลังจะได้คาถาฟ้าด้วยนะครับผม คือขาดอีกไม่กี่ร้อยนะได้คาถาฟ้าแล้วแบ็คสมิธตันแบบนี้ผมมายิงละลายแล้วฮะไม่ต้องถึงไม้ถึงมือนะฮะ แม่แต่เพื่อนเขาก็ไปแก้แค้นจัดแม็กมัดของเราไปเหมือนกันนะผม โอ้โหด้านล่างก็ป้อมแตกโอ้โห เห็นกิน กินไม่ดีมาอีกแล้ว ต้องจัดให้หนักจัดหนักจัดเต็มหน่อยไหมล่ะเพื่อน ถามว่าเราสู้วิสเลไหวไหมพูดได้คำเดียวนะครับผม สั้นๆไม่ ไม่ไหวนะครับผมคือเขามีทั้งสตันทั้งทั้งยิงนะฮะตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่เราจะไปต่อกรกับคนแบบนี้นะฮะ ฮึบ ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนอือ stack สูตรเดิมครับผม สูตรเดิมทุกครั้งนะฮะ คือความจริงเราสามารถ stack ตอนที่เรามาเก็บ rune ได้ด้วยนะคุณผู้ชมแบบเรามาตัด rune ตอนเนี่ยแล้วเราก็เดินแถวๆนี้ครับตีขึ้นมาเลยฮะอ่า ก็ควรจะ stack ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อความเอาไว้ฟาร์มเร็วนะฮะ อือหือ กดขวดฟาร์มไปนี่คือเราไม่ยุ่งกับคนเลยนะซัดกับ creep อย่างเดียวเลยนะ เขาจะทำอะไรกันช่างเขานะ เราอยู่อย่างคน
ไอ้นี่
เงาเงา
ออกคาถาฟ้าเองเลยนะ บอกเลยนานๆจะได้เห็น
จริงเหรอโอ้โหสุดยอด
โอ้ เออเนี่ยมาแล้วสิบสองนาทีคาถาฟ้าพีเคเดี๋ยวเราจะได้ลุยกันมันๆหน่อย
อืมนี่คือเร่งทำของอยู่ถูกไหมไม่ได้ฟาร์มอะไรแบบ
ใช่ใช่
ขนาดนั้นคุณผู้ชมดูฮะสิบสองนาทีจัดที่ไปร้อยกว่าตัวแล้วฮะ โอ้โห นี่ครับผมร้อยสิบตัวร้อยสิบเอ็ดตัวครับผมตอนนี้ร้อยสิบสองตัวและร้อยสิบสามตัวครับผม เหมือนกูนั่งนับเลขให้เขาฟังยังไงไม่รู้ฮะ
เออนั่นเลย
มาเดี๋ยวเราจะกลับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเพื่อนโดน นี่ครับผมตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเอ้ยอวตารตัวนี้นะครับบอกได้คำเดียวนะตอนแรกที่มันเปิดขายนะเมื่อปีสองพันสิบหกนะครับคุณผู้ชม คือตั้งแต่นั้นมาผมไม่รู้ว่าใครมีบ้างนะฮะ ต้นมีป่ะถามจริงถามจริงตอนนั้นมีป่ะ
มีมีมีต้องใช้สี่พันเนี้ยตอนนั้นก็
มี มีใช่ไหมฮะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
คือสำหรับผมผมไม่ชอบนะคุณผู้ชมฮะคือคือมันแพงนะคุณผู้ชมผมไม่มีฮะ <laughs> แต่ว่าตัวนี้ก็สวยอยู่นะฮะ เอาเป็นว่าเรามาดูกันต่อดีกว่าผมเออพูดถึงสองพันสิบหกนะผมอีกประมาณสามวันนะผมจะเป็นวันเกิดผมนะครบอายุสิบหกพอดีนะอยากให้คุณผู้ชมนะครับผมสามารถเออมาอวยพรวันเกิดได้ที่ใต้คลิปนะฮะหรือจะส่งเป็นของขวัญวันเกิดมาได้ให้ก็ได้นะครับผม หรือถ้าไม่งั้นก็เออแต่ผมขอบอกเลยว่า ผมรับแต่ รับแต่เพชรพลอยแหวนดินจินดานะครับผม
เออซองขาวเงี้ยไหมซองขาวซองผ้าป่าซองกฐินใช่ไหม
จะเป็นของ ซองขาว ซองผ้าป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้เดี๋ยวส่งไปให้ไหนๆก็วันเกิดงั้นร่วมบุญร่วม
ของขวัญวันเกิด ของขวัญวันเกิดมึงไม่ต้องเห็นว่ากูเป็นพุทธศาสนาขนาดนั้น บางทีกูกูหยาบคายกว่านั้นเยอะ คือเอาง่ายๆถ้ากูลงนรกไปกูเจอมึงอยู่ข้างหลุมข้างๆกูแน่นอนไอ้ต้น
เอ้ยไม่มีอ่ะกูบอกเลยตอนนั้นกูคงถือหอกอยู่อ่ะที่มึง
ไม่มีดิมึงอยู่หลุมข้างๆกู โอ้ยปากดี โอ้ยโดนนะครับผมช็อตนี้ฮะแล้วนี่ไงปั่นละลายไปดิละลายไปดิเก็บไปอีกหนึ่งครับ แม่
ดูด damage มาเลยอยากดูดดูดเลยอ่ะ
เออดูดมันเลย ใช่ไหม สรุปแล้วคือผมไม่เอาซองขาวไม่เอารถตำรวจไม่เอารถทหารไม่เอารถถังไม่เอาเรือดำน้ำไม่เอาอะไรดีวะ คือไม่เอาคนส่งพิซซ่าคือไม่เอาอะไรเลย เอาเป็นว่า คือกูไม่เอาแล้วดีกว่า <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเอาเอาอะไรดีต้นสมมุติว่าเป็นของมันเกิด ควรจะให้อะไรเพื่อนดีวะต้องมีแล้วแหละอย่างนี้
บัตรบัตร member
บัตรเออนั่นแหละน่าสนใจนะคุณผู้ชมขอบคุณนะครับผม <laughs> หรือไม่ก็เราก็นัดกันระหว่างทางนะครับผมไปเจอกันตอนปลายทางก็ได้นะฮะ
เออที่ไหนฮะที่ไหนที่ไหนดี
เฮ้ย จะมานัดอะไรกันตรงนี้เลยที่หมาย
สวนสนุกซาฟารีแล้วกันไปเล่นสไลเดอร์กูหมายถึงนี้ไง
ถนัดเป็นดรีมเวิลด์แล้วกันดรีมเวิลด์ดรีมเวิลด์
เออกูหมายถึงเวิลด์พวกนี้วานานาวาอย่างนี้
ใช่ ใช่ นาอะไรนะ นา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 หุ้ยแถวนั้นรัสเซียเยอะนะบอกเลย
วานานาวา
อ๋อสวนน้ำกูรู้ว่าสวนสนุกสวนสนุกยามกลางค่ำกลางคืน
เออ เออกระเพื่อมเลย
นานานี่รัสเซียล้วนๆนะเว้ยเพื่อน แนะนำไปอโศกดีกว่าญี่ปุ่น <laughs> ผมพูดถึงว่าแถบนั้นคนญี่ปุ่นเขาไปเที่ยวเยอะนะฮะ เนี่ยหาเรื่องให้กูออกไม่ได้แล้วเนี่ยน่าจะติดคุกแล้ว
เออมึงไหลมึงไหลเองเลยเนี่ยกูนิ่งแล้วเนี่ย
กูพูดถึงของของวันเกิดที่คุณผู้ชมจะส่งมาให้กูในอีก สองสาม วันข้างหน้าที่จะเป็นวันเกิด
เออ
โอ้โห จบแล้ว เอาเป็นว่าเรากลับมาเข้าสู่เรื่องของเกมกันต่อดีกว่านะครับผม สิบห้านาทีสี่สิบแปดตัวนะครับผมอ๋อล้อเล่นนะครับผม แปดตัวนะฮะ โอ้โห คืออาจจะไม่ได้คิวอะไรเยอะแยะนะฮะแต่ว่าบอกได้คำเดียวนะครับผมผมชอบกินช็อกโกแลตนะฮะ เฮ้ยต้องส่งช็อกโกแลตมาแล้วล่ะอ๋อไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะฮะสิบห้านาทีสิบหกนาทีครับผมแปดตัวนะมันก็ไม่ได้คิวเยอะนะเท่าไหร่นะฮะ โอ้โหทำไปทำมานี่ carry ทีนึงเริ่มเหิมเกิมนะ คือ Berserker kill ไปสามนะครับผมตายสองด้วยนะ เออ Corrupted ก็ kill ไปสี่นะครับผมถึงแม้ว่าจะตายเยอะไปนิดนึงแต่ว่าก็ kill ไปสี่ฮะ นี่คือต้องรีบทำของแล้ว เขาไม่ปะทะเขาเอาแล้วเปิดแล้วครับผมช็อตนี้แม็กบัสบอกกูเห็นนะ แล้วหลบ พี เค อันหน้าหลบ stun ไปดิแล้วชิบหายแล้วเพื่อนมาครับผมช็อตนี้มังกี้คิงมาครับผม โอ้โหตามเพื่อนไม่ทันนะตอนนี้ทีมของเราครับผมเราไปตีคีต่อฮะไม่ต้องรีบครับผมรอ พี เค เอาช้างกระเทสกดมาแล้วช็อตนี้ เดินมาดักหน้าดักหน้าสักหน่อย ดักหน้าสักหน่อยดักหน้าสักหน่อยแล้วหมุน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 โอ้โหหมุนไม่ได้ขอหมุนอีกรอบนึงให้โอกาสกูหมุนเถอะเพื่อนให้โอกาสกูหมุนเถอะ ไม่หมุนแม่งแล้วกูไม่หมุนแม่งแล้วเออ
ไม่หมุนแม่งแล้ว ตัดเยอะจังอะ
โอ้โห อะไรกันนักกันหนาวะ จะหมุนโชว์คุณผู้ชมหน่อยอ่ะ
นี่ไงต้องมี Shackle Head อะไม่งั้นแม่งไม่ได้หมุนผมบอกเห็นวิสเลแล้วแบบเขามีมังกี้เว้ยคือปัญหาเว้ยต่อให้มี Shackle Head เขาก็ดีดได้อยู่อะแต่อย่างน้อยก็
ใช่
กันวิสเลกันทุบมังกี้ได้วะ
อืมใช่คือดีด skill สองของ Monkey King นะครับผมสามารถดีดเราแล้วเรากด ตัด ulti ได้นะคือเราพยายามจะหมุนหลายรอบแล้วมันไม่หมุนสักที
จังหวะเมื่อกี้คือแบบ เขาวิ่งหนีเลยเว้ยไม่คิดว่าจะหันกลับมาปลด
เออใช่เอ้ยเขาต้องเขาต้องสู้แล้วล่ะเขาก็ไม่ได้แบบต้นตบเด็กนะเว้ย ที่ยูจะได้ทำอะไรกับ ผู้ที่มีรู้มีชี้ได้ เขาขัดขืน
เออ
เอาฮะแล้วตอนนี้ครับผมเขาได้รวมพลังกันมาแล้วฮะ อือ
This spirit eludes me.
มากันเยอะเหลือเกินล่ะมากันเยอะเหลือเกินล่ะเพื่อน มากันเยอะเหลือเกิน เอาครับเราเก็บ invisibility นะฮะ พร้อมกับ พร้อมกับ มาแล้ว
มังกี้ก็กันเวทนะเนี่ยเบอร์เซอร์ก็กันเวทนะ
อืม เขาเห็น damage เราก็บอกอยู่ว่าทีมเราเวทเยอะไปหน่อย คือคือ Jungle Head ชิ้นเดียวคืออยู่เลยอะ อยู่คือแบบอยู่ในที่นี้คือทีมเราทำอะไรไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม Master of Arms นี่ก็เป็นเวทนะครับผมคือตี slow เขาเป็นเวทนะฮะที่เหลือเขาต้องยิงธรรมดาซึ่งเบามากครับผมมันไม่ได้เก่งเหมือนแต่ก่อนนะ แล้วหมุนหมุนหน่อยไหมล่ะหมุนหมุนหน่อยไปโอ้หมุนไม่ได้แล้วครับผมช็อตนี้ฮะคุณจัดให้เน้นเน้นโอ้โหเคาน์เตอร์
โอ้โหเพื่อน
โอ้โห หยาบคายที่สุดอือหือไม่ได้แล้วล่ะ มันลัดเราไปด้วย เฮ้ย โอ้โหมาร์ทอาร์บอกว่ากูยิงเองก็ได้ครับผมช็อตนี้ฮะทำไมเราไม่ตีธรรมดาต้องหมุนหมุนด้วยวะ อยากเท่ฮะ
ก็กะเอาสวยกะเอาสวยเอาเท่เอาเท่
อ่า โชว์ skill
จริงๆก็ไม่ควรใช้เราตัวเดียว
ใช่
เออกูกูไม่ได้ใช้ให้ออกคาถาฟ้ามาแล้วไง
คือออก
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ลั่นตรงนี้ก็ต้องไม่ได้ลั่นโอ้โหพังมาหมด
<laughs> คือจะบอกว่า skill สองของเรานะครับผมเป็น skill ที่เอ้ยขออภัย skill สองของเรานะเก็บวิญญาณนะครับผมที่คุณผู้ชมเห็นว่ามันได้ห้าสิบห้าชาร์จนี่เป็นเพราะว่าคาถาฟ้านะฮะ เวลาที่มันมีคาถาฟ้าเนี่ยเราจะสามารถเก็บวิญญาณเพิ่มได้เป็นห้าสิบห้านะนั่นหมายความว่า ulti ของเรานะครับผมจะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ
If the fates will it.
เราก็ตี creep ตีไม่ไหวแล้วก็ไปตีให้เขา มึงไม่ไปช่วยเขาตีเพื่อน
Time is overdue.
แตกคลิปไงคลิปแอคเคิร์เขาโดนคลิปตีตายอ่ะก็ไม่มีคนแทงไง
อ๋อ
All the way.
เอ ตัดรูนไปก่อนนะผม เราจะต้องขึ้นมาตีเองนะฮะคือตัวนี้สำคัญนะครับผมคองฮะ
Where death and light meet.
ไหวปะวะหรือไม่เอาดีไม่เสี่ยงดีกว่านะ
Spirit eludes me.
แล้วด้านล่างครับผมเขาอยู่ตรงนั้นนะฮะ
Jingling all
อื้อเวฟไปก่อนสองที
This spirit eludes me.
รอการเดินเกมอีกครั้งครับผมตอนนี้ทีมเรานี่ถือว่าโหดอยู่นะใช้ได้อยู่นะฮะ Master of Arms นี่ kill ไปเก้านะครับผมแอคเคิร์นี่ kill ไปเจ็ดนะฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จโอ้โหแล้วเจออีกแล้วดู damage กูนักหนาอะไรนักหนาไม่ดูดแล้วรอบนี้ไม่ดูดแล้วเวฟเวฟใส่หน้าไปเลยไม่ต้องแล้วครับผมแม่รู้สึกว่าเป็น Master of Arms kill ไปแล้วตอนนี้ Master of Arms kill เท่าเราแล้วฮะ kill ไปสิบนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับผมเป็นอะไรที่ carry นะถ้าเขาเกิดก็ดีหน่อยครับผมตอนนี้กำลังจะเอามาเป็นแยกร่างนะอาจจะเอามาตัดทางด้านของเอ่อตัดใครวะ
ตัดมังกี้ไงให้มันดีดไม่ถูก
อ๋อไม่รู้จะดีตัวไหนดีอย่างเงี้ยใช่ไหม
จังหวะจังหวะร้อนติดเราได้แบบมีร่างปลอมหลอกเขาด้วย
อ๋อแล้วเราสามารถกดทางด้านของโซ่ Berserker ได้ด้วยเนาะถูกไหมอ่า
อ่ะมามาตรงกลางเขาใส่แล้วเว้ย
โอ้โหไม่ได้ใส่แล้วเพื่อนหมูเพื่อนมึงโดนเพื่อนโอ้ย
อืม
เร็วไปหน่อย
Eludes me.
กลับไม่ทันเลยครับผมกลับหลังไม่ทันเลยฮะ
Your place is with
โอ้แล้ว Rune Cleaver มาแล้วด้วยโอ้โหแล้วเมื่อกี้ทีครับผมเอาอีกแล้วอะไรกันนักกันหนาแล้วเพื่อนเอาเดมาสักหน่อยเดสักหน่อยเดแม่เอาไม่สู้นะไม่สู้นะแม่เอาตรงนี้อะไรเนี่ยเอาแล้วผมปั่นปั่นหมุนหมุนนะผมละลายไปเด้ละลายไปเด้เอาสักหน่อยครับผมแล้วมัดอาร์มละลายไปแล้วเหมือนกันนะผมเราขอปั๊มเลือดก่อนแป๊บนึงนะจ๊ะอีคืออีคือ
Life, such frailty.
นี่คือเราต้องย้อนกลับครับผมกลับมานะฮะคือเล่นยากมากเลยคุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าเกมนี้นะฮะถึงแม้ว่าสกอร์นำนะแต่แต่เล่นยากจริงๆนะคือเราไม่ได้แบบเฉิดฉายอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าการเวทเขาก็มีนะรวมถึง Wind Walk ก็เต็มไปหมดนะครับผมจะสังเกตจากการฟาร์ม creep ได้ครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ดตัวทั้งทั้งลาสและดีนายนะภายในยี่สิบสองนาทีฮะถือว่าเราแบบเล่นกับ creep เยอะมากนะเกมนี้แต่ไม่เป็นไรครับผมค่อยๆเล่นไปก่อนฮะ save save ไปก่อนก็ดีฮะคือค่าตัวเราแพงครับผมตอนนี้อือเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยอือเอาว่ะได้คองมาครับผมนี่โอ้แม็กมัดดูเหมือนจะไปเล่นล่างๆครับแล้วกำลังจะโอ้โหตายครับผมแม็กมัดน่าจะไปพยายามจะไปตีป้อมด้านล่างนะฮะแม่ ulti ยังไม่พร้อมนะครับผมต้องใจเย็นๆนะตอนนี้กลัวมากเลยครับผม กลัวว่าอีกทีมนึงจะ เกิดเหมือนกันนะเพราะโนแมดก็ฟาดเราถ้าเขามี Twin Blade นี่คือทีเดียวเลยนะดัดไปเด็ดนั่นไงมาแล้วไงจ้าเอ๋เด็จ้าเอ๋เด็ตบไปก่อนหนึ่งตัวแล้วกันขอหนึ่งตัวแล้วกันแล้วขอหมุนหมุนหน่อยหมุนหมุนหน่อยหมุนหมุนหน่อยเพื่อนไม่ได้หมุนแล้วฮะช็อตนี้ครับผมแบ็คสมิธคิวไปแล้วแล้วมัดอาร์มมาดักหน้าผมโอ้โหมัดอาร์มตีแรงมากมังกี้จะไปไหนเพื่อนตีธรรมดาเกินพอครับผมมัดอาร์มคิวไปสองฮะ อือหือ เอาเด้ จี พี เอ็ม นี่แปดร้อยกว่าๆนะครับผมภายในแบบยี่สิบนาทีนะฮะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะโอ้โหแล้วโอ้โหดูมัดอาร์มยิงครับผม เกลื่อนจัดฮะเราดันแม่งสองทางพร้อมกันเลยฮะเอาจบไปก่อนนะผมพ่อสอนไว้ฮะตอนนี้ แหมนี่มันแก๊งหินกิ้งนี่หว่า รู้จักมั้ยวะแก๊งหินกิ้งอ่ะเฮ้ย
คนบอกอายุอะ
น้อยน้อยคนมักที่จะรู้จักแก๊งหินกิ้ง <laughs> อายุสิบหกแล้วเว้ย ของขวัญวันเกิดอ่ะเอาด้วยสองพันสิบหกนะเอ้ยขออภัยอายุสิบหกนะครับผม เดี๋ยวเรารอตรงนี้ดีกว่านะฮะ รออันติสวยๆสักหนึ่งทีนะครับผมโอ้โหเขาเข้ากันขนาดนี้เลยเหรอ เกินไปปะตอนนี้คือเกินไปปะ โอ้เกินไปครับผมช็อตนี้มัดอาร์มยิงฟรีครับผมอีสปอร์ตมากๆฮะแล้วดูเหมือนเราจะโดนเคาน์เตอร์ตายแล้วฮะแล้วเราหาวงสวยๆก่อนมาแล้วหมุนหมุนหน่อยหมุนหมุนหน่อยอย่าแยกกันเซ่อย่าแยกกันเซ่ไปไหนเพื่อนโอ้แม่งว่าเสียบสวยนี่ผมตกไปหนึ่งอะไรวิสเลเรามีคาถาฟ้านะเรามีทุกอย่างนะเพื่อนโอ้โหเบอร์เซอร์เกอร์มันตี slow ว่ะคุณผู้ชมเราสวนแม่งเลยผมเราปั่นละลายไปหนึ่งครับผมช็อตนี้ตบวิสเลต่อฮะไม่รอแล้วนะโอ้โห คาบอกเวฟไปหนึ่งทีไม่โดน อ้าวชิบหายแล้วหลบได้ว่ะหลบได้ว่ะ พี เค มาต่อ แล้วเป็น Immortal ครับผมพร้อมกับ แฮตทริกครับผม โอ้ แยกร่างชิ้นเดียวเปลี่ยนชีวิตเลยฮะ เราควรจะมี ดูดเลือดไหม เกมไหนควรจะมีดูดเลือดบ้างหรือว่าไม่ควรมี
เออเกมที่มีดูดเลือดควรจะเป็นเกมที่ต้องยืนแท้งยืนวัดกับพวก carry นะแต่นี่เราไม่ต้องวัดไงเรามีชังเฮดละ
อืม เอาวะเหลือคนเดียวครับผมตอนนี้ฮะ เฮ้ยโนแมด แม่ขออีกสักช็อตนะขออีกสักช็อต item ชิ้นสุดท้ายจะมาเป็นอะไรดีฮะตอนนี้
ถ้า ulti สวยๆต้องเป็น Wind Walk ว่ะ
อืม
จะต้องมีจังหวะเข้าเข้าทำแบบสวยๆหน่อยอะไม่งั้นนะเข้าไปอย่างงี้มันดีดออกหมดเลยอีกทีมนึง
วิ่งกันแตกวงแตกฮะ
ใช่ใช่บิงเข้าไปเมื่อกี้วงแตกกันหมดเลยนะแยกต่างคนต่างแยกเลยถ้า Wind Walk มาเขาจะตายแบบไม่รู้ตัวเว้ย
<laughs> ใช่คือ
เราจะทำทำเกมได้มากขึ้น
เราสามารถกด ulti ตอนที่เรา wind walk ได้นะครับคุณผู้ชมฮะ เอาครับเรากำลังตามมาสเตอร์อาร์มกับเพื่อนเราไปติดนะฮะโอ้มาสอาร์มไปคนเดียวแล้วครับผมช็อตนี้ครับโอ้โหอย่างโหดฮะ แหม่วินวอล์กฆ่าไปนะครับผม อือหือ ยังไงด้านล่างอยากลองกันหรือเปล่าเรากำลังตามไปนะจ๊ะ มาคนเดียวด้วยมาร์ทอาร์มบอกโอ้โหรีบครับผมชั่วโมงกำลังจะหมดหรือเปล่านะ เฮ้ยเราไปเอาดันบนดิหรือยังไงช่วยมาร์ทอาร์มไหมเอาชิบหายแล้วมาร์ทอาร์มจะรอดไหมเนี่ยโอ้ย ulti เลยว่ะ เด็กมันเอาว่ะ มังกี้เอ้ยเพื่อนไปบนน่ะ เอาเพื่อนเขาอยู่บนยังไงเอานี่แหละเจอแล้วเจอแล้วเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนเก่าเพื่อนซีอันแน่เห็นนะทำอะไรอ่ะแบ็คมันเขาสตันสวยเอ้าโหย เอาเด้ ได้มาหนึ่งครับผม ด้านล่างก็ได้บาแลกฮะ ปล่อยเขาเอาไปครับผมเขามาเอาเราคนเดียวก็ดีฮะ ได้หมดอะบอกเลยตอนเนี้ย อะไรอะไรอยากจะได้หรือไง อยากจะได้เราหรือไงครับผม พี เค เข้ามาปั๊บปั่นไปดิไม่ละลายไม่ละลาย
อื้อหือดัดห้าวิ อยู่นี่
โอ้โห ไม่สุ่มวะ โอ้โห
มันมันเร็วไงเราไม่เห็น
แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะก็หวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขกับคลิปนี้นะครับคิวไปสิบหกตัวตายศูนย์แอสซิสต์อีกห้านะฮะสำหรับการรีวิวอวตารตัวถัดไปอยากดูตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมนะฮะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อความเป็นส่วนหนึ่งในการครองโลกพวกเราสำหรับวันนี้ศูนย์สลายบ๊ายบาย